สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Roblox ใน map Grow a Garden วันนี้วันเสาร์นะ ตอน2 ทุ่มไม่ได้โม้ด้วย อัปเดต นี่ อัปเดตจริง นี่เห็นไหมทุกคน โอ้โหเดี๋ยวผม
It's raining tacos
เป็นไงได้ยินไหม
out of the sky. Tacos. No need to ask why.
ได้ยินไหม
Just open your mouth and close your eyes.
โอ้โห
It's raining.
ไอ้นั่นมันถืออะไรไปด้วยวะนะได้ถ้าเขาจะถือของอย่างนี้นะ ผมไม่ยอมนะ ผมบอกเลยนะ แคนดี้หายไปไหนวะโอ้โหเนี่ยเห็นไหมนี่เอาเป็นแบบนี้เลยนะโอ้โหอัปเดตทัน แล้วก็อัปเดตทันเนี่ยดูดิแล้วก็อัปเดตทันอ่ะก็มันอยู่2 ทุ่มดูดิ
It's raining tacos.
มันอยู่2 ทุ่ม
Raining tacos.
ดูสถานะแต่ละสถานะดิ โอ้โห
It's raining.
เนี่ยอันแรกให้ทุกคนอ่าน อันที่สองนี่อันที่สามอ่ะอันนี้อันที่สี่อันที่สี่เอออันที่สี่โอ้ว้าวเจนเดลเจนเดลทำไมหัวล้านวะเออเนี่ยทำไมผมขยับตัวไม่ได้แคปรูปก่อนแคปรูปแคปรูปแคปรูปเอาแชะเออแชะเจนเดลเป็นไรเนี่ยฉีดเลเซอร์ว่าแล้วมันต้องห้าวมันถึงห้าวขนาดนี้ไอมันขับเป็นด้วยเหรอยานเอเลี่ยนน่ะนะบ้าแล้วมันขับเป็นได้ไง เออมันขับไม่เป็นหรอก อันนี้คือส่วนผมนะฮะโอ้โหส่วนผมเป็นแบบนี้ดูดิ มีหลายสถานะตีเลยอะเนี่ย มีหลายสถานะเลยเนี่ยส่วนผม โอ้วันนี้เป็นวันเจริญนะส่วนผมมัน โอ้แต่เลี้ยงว่ามีเท่านี้นะ โอ้ รอตอน สถานะมันกันเลยปะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย ไปหาไอ้กวางสีทอง แล้วแมปก็กว้างด้วยดิ ผมหาไงให้เจอวะเนี่ย เนี่ยเจอแต่กวางธรรมดามันหาไงให้เจอ ผมสงสัยจริงๆสัตว์เต็มไปหมด ไม่มีกวางสีทองเลย อะไรอะ อะไรเรื่องของผมอย่า โอ้ ผมเติมอีกแล้ว ดูดิมันเติมอะไรนั่นหนา ไม่มีอะไรเติมเลย ไอ้ค่ะ มันเติมอะไรอีกเพื่อนเขามาดู อะไรเติมไม่มีอะไรเติมเลย ยังมาดูทำเพื่ออะไรผมก็งงเหมือนกัน ผมมาดูทำเพื่ออะไรเสียเวลา ตอนนี้ผมก็เดินหาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้เอานั่น ว่าแหละเจอเร็วเจอเร็วไอ้กวาง เจอแล้วไอ้กวางเนี่ย เรียบร้อยเราได้อะไรเราได้นี้มาเนี่ย อะไรอ่ะ อุ้ย ตกใจหมด โอ้ เฮ้ยบังไอ แรปเตอร์ไว้ด้วยเดี๋ยวอุกกาบาตโดนไอแรปเตอร์ผม นี่เห็นไหม โอ้ยมันดังขึ้นเรื่อยๆนะ ไอเนี่ยโดนตีอะไรไม่รู้ ว้าว โว้ พอยกบนบอสซัมขึ้นสถานะหายไปหมดนั่นไงว่าแล้ว ถ้าจำไม่ผิดมีเพลงนั่นไง เอามาเร็ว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  มันเป็นไรกันแน่ โอ้โอ้ ผมว่าแล้วมันโอ้ โอ้ ผมขอในพี่ผมขอในพี่ผมขอในพี่ ขอ ขอ โอ้ โอ้โห ผมขอ จิ้งจอกใครนั่นน่ะ ไม่จิ้งจอกใคร ยังไม่เข้าเลย เดี๋ยวลดเสียงให้ โอเคฮะ โอ้จิ้งจอก อันนี้ผมว่าไม่ใช่จิ้งจอกนะ เห็นไหมสถานะมีสถานะโอ้ โอ้ยเจนเดียวเจนเดียวรีบแคปรูปดิ ดูดิเจนเดียวได้มาเชิญได้มาเผชิญหน้ากันเดียว ทำไมชอบโผล่มา คุณรวมร่างกับเพื่อนคุณมาด้วย มันต้องเป็นสีเขียวไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมอันนี้มัน ฮะ อันนี้มันเป็นสีฟ้านะสิ คุณต้องตัวสีเขียวไม่ใช่สีฟ้า ผมจะรออยู่นั่นรอให้ไอ้นี่มา ผมจะรอให้ไอ ผมจะรอให้ อัน อะไรนะออบบี้ตรงนี้มาเดี๋ยวผมรอ
เห็นแล้ว
เป็นอันซอมบี้อัน
ดีออน อย่าพูดคำว่า
ซอมบี้ อันนี้ออบบี้โอ้กลายเป็นอดัมอีกแล้วอดัมกลายเป็นอดัม
มันบอกว่าเออนี่ก็
อดัม
เวลาโตแล้วมันจะเวลาไปพูด
ผมเจออดัมแล้ว
แล้วมันจะพูดไม่ชัด
เจออดัมแล้วครับ
เพราะว่า
เจออดัมโอ้ ว้าว
เดี๋ยวเผื่อไปเป็นพนักงาน
ว้าว
โน่นนั่นนี่จะไปอ่าน
โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้โอ้ทำไมมันดำเต็มเลยเนี่ยโอ้
เวลาไปพูด
โอ้โอ้โอ้ ไปดูสถานะก่อน ใครมันมาปักอะไรอ๋อแมวแมว โอ้ โอ้ไออะไรเนี่ยกระโดด โดดสูงหมดเลยทุกคน ว้าว
โอ้ยเสียงดังไรไปเข้าในห้องไป
ว้าว
ดีออนเข้าในห้องไป
ครับ ตัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
เดี๋ยว ไม่ใช่การ์ตูน
ตัวกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
อันนี้มันเป็นการ์ตูน
ดูหนังการ์ตูนภาคไทย
ทาซาน อันนี้เป็นทาซาน
ว้าว เอ้ย อันเนี้ยเราได้อะไรกลับมาเนี่ย ได้เป็ด ได้เป็ด มันมีอะไร
ไหนลองดูเนาะมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย เฮ้ย สไลเดอร์อยากกระโดดน้ำยัง
ไหน
ผม อุ้ยเช
โอ้มีแต่ภาษา
ฟ ผมเจอเชฟเจนเดียว โอ้ยเอ้ยเอ้ย แคปรูปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ผมบินได้แล้ว ผมบินได้แล้ว เจนเดลสั่งให้ผมบิน โอ้ ไอพวกนั้นก็บินได้นะ เจนเดลสั่งให้บิน โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โห ว้าวว้าว ขึ้นขึ้นขึ้น แล้วต้องรีบขึ้นไปบนนั้นนะไปดูลาดเรา ถ้าสถานะออกนี่คือแบบ
เห็นพระจันทร์ไหม
นี่ไงสถานะออกแล้ว
อุกาบาตไหมลูก
เอ้ย มันกลับ มันยังอยู่สถานะ โอเค เนี่ย ว้าว
เมื่อก่อนไดโนเสาร์ครองโลก
เขาบินมาทำอะไรหลังของเขา แกเจอเจ้าพิเศษ อึบชึบชึบชึบเอ้าทำไมมันไม่ตาย เอ้าเอา ไม่บอกตั้งแต่แรกแล้ว มันอาจจะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ แค่นี้ โอ้ ผมรู้แล้ว นั่นไงว่าแล้ว เป็นกลมใหญ่ๆ ว่าแล้วมันเป็นอันกลมใหญ่ๆ ผมว่าแล้วมันเป็นอันนี้ นี่ อ๋อ ผมมา ผมมาเกิดตรงนี้ไง ว้าว โอ้โห ภาพสวยนะเนี่ย โอ้โอ้
Cheese, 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 cheese. It's raining tacos.
ว้าว
Raining
ว้าว วันนี้แคปรูปไปหลายรูป